โมตัสสะภะวัตโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะวัตโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะวัตโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะติปัญญาสัมมาอาชีลำดับต่อไปจะได้บรรยายธรรมะ พอเป็นเคร mm ื่องรนับสติปัญญาพุทธมลิชัทั้งหลายบรรดาพวกท่านทั้งหลายได้เข้ามาประชุมอนุบาลที่นี้เพื่ออบรมอันจิตทันใจของตนให้หมดจด่องใสเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันโอกาสของอาตมาที่จะต้องมาสาวิตเจราให้ท่านทั้งหลายฟัง หลวงตาก็ไม่ใช่เป็นผู้สันทัดในกรณีเหล่านี้เพราะไม่ค่อยได้สันทัดมีแบบแผนขนัดตำราเพราะฉะนั้นว่าไปบางทีก็เข้าเหตุเข้าผลบางทีก็นอกหูนอกรอยไม่เขา้าเทิขเขา้าทางเพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูเมื่อสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ของตนแล้วก็จง เก็บไปกระสือปฏิบัติ <c oughs> บรรดาเราทุกคนที่เข้ามาในที่นี้คว <c oughs> ามมุ่งมา่นปรินาของใจต้องการธรรมะใจของตนอันนั้นเป็นจุดใหญ่พอ <c oughs> เรามองดูหรือเราได้พิจารณาถึงภัย ในวัฏฏักสงสารคือความเกิดแก่เจ็บตายในโลกนีออ้อันนี้เป็นไอใหญ่หลวงที่จะนำมาถึงเราแล้วเราก็ไม่สามารถจะหนีข้ามจากมัจจุคือความตายตัวนี้ไปได้ เมื่อมองเห็นไปในวัฏฏะสงสารตัวนี้ขยอย่างนั้นแล้วความบากบันความเล่งพินิพิเจนาให้ควรถึงการปฏิบัติเราต้องช่างดูเราในระยะเข้าบรรษามาในใดสิบสี่สิบห้าวันอย่างนี้เป็นต้นการทำใจของเราวันหนึ่งเราทำกี่ครั้ง แล้วเกิดความสงบแม่นั่งนานขนาดไหนนี่อันนี้ควรจะต้องคิดควรที่จะต้องพิจารณาในตัวเราสึงสมกับใบนยกว่านาทีปัญญาสมาอาภาแสงสว่างทั้งหลายเสมอด้วยปัญญาไม่มีนี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงว่าให้เราให้ค,ควรพิพจิพรจารณาระหว่างสิบสี่สิบห้าวันนี้ที่เรา เข้าภรษาได้ทําจิตทําใจในเวลากลางค่ำกลางคืนเป็นอย่างไรบ้างแล้วมีความรวมลงไปหรือเกิดความสงบอย่างไรเป็นแบบไหนให,ให้ควรช่างดูจิตดูใจของเราอย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นการทวนถึงวาระที่เราจะต้องมาพิจารณาอย่างนั้นแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นสมมุติว่าใจไม่สงบ แล้วเราทำอย่างไรใจจึงไม่สงบนี่อีกอย่างหนึ่งแล้วทำอย่างไรใจจึงสงบเยือกเย็นตั้งอยู่สับใจปาดชจากในวลร,รรมออกไปจากใจนี่ประการที่สองอันนี้ต้องช่างดูพิจารณาดูตัวของเราที่เราประพฤตปฏิบัติอย่างนั้นต้องปวดกา,าลงไปแห่งสินิพิจารณาลงไป เมื่อสิ่งใดที่มันยังบกพ่องสมมติเราทามาตั้งสิบกว่าวันอย่างนี้มันก็ไม่รับความสงบนี่ทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วเราทำอย่างไรตั้งจิตไว้ยอย่างไรพิจารณาอะไรจึงใจนั้นไม่สงบนี่เราก็ต้องทวนดู <c oughs> มองดูเข้ามาข้างในอย่ามองดูข้างนอกมองดูข้างนอกมันไม่ค่อยสวย มองเข้ามาข้างในข้างในตัวเราแล้วมันก็จะสวยงามน่าดูน่าชมมองอยู่ในนี้เต็มไปด้วยสารีรันีมีหมูเป็ดเห็ดไก่สารพัดหน่อไม้สารพัดมันอยู่ในนี้เต็มที่ไปหมดเพราะฉะนั้นกินเข้าไปป้อนเข้าไปทุกวันทุกวันมันเสียไปเปล่าๆหา,ายออกไปเพราะฉะนั้นต่อให้มีประโยชน์อย่างนี้ ไหนๆคือิ์จะต้องตายตาพัดผ้าจากไปแล้วเราก็ต้องแสวงหาความดีคือการทำใจนี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงมาให้มีขันติมีวิริยะมีสัจจะเหล่านี้เป็นต้นเป็นเครื่องทรมานใจเป็นเครื่องบังคับใจเป็นเครื่องดัดกิเลสของเราอย่าให้มันดิ้นรนกระวนกวายวันหนึ่ง อย่างในปัญหาอย่างนี้ฉันจะขึ้นเท้าทุกวันนั่งผักนั่งสมาธิทุกวันน,นี่นั่งลงไปตั้งแต่พระท่านเทศก็ประมาณราวๆชั่วโมงครึ่งหรือไม่ถึงดีอย่างนั้นเป็นต้นบางองท่านก็เทศนานแต่ลวงตาไม่ค่อยมีปฏิพานกว่นนี้ได้แต่หน่อยครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วหมดคุงเป็นอย่างนั้นไม่มีคุงจะเทศ ข้าวมันน้อยคงไม่พอเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงว่าเราต้องพูดกันโกงไปโกงมาว่าอย่างนั้นไม่ต้องอ้อท้อดเล่นตูกไม้มากมันก็ลําบากคนบางคนก็มีนิสัยอย่างนั้นบางคนก็มีนิสัยไม่อย่างนั้นมันต่างกันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่างการกระทําใจของเรานี่เราต้องปวดดูทุกๆวันก่อนจะเข้ามา ภาวนาวันนี้ก่อนขึ้นตลาดเมื่อตอกนกลางวันเราได้นั่งภาวนาหรือเปล่าแล้วกลัวตัวอย่างนี้เราไม่ได้นั่งทำทำอะไรอยู่นีต้องตีตัวเราอย่าไปกังวลอย่างอื่นเข้าพรรษาหาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเราหรือตั้งทาตั้งจิตตั้งใจให้นั่งสมาธิวันหนึ่งเอาอสักสองที อย่างนี้เหมาะเหมาะก็ครั้งละครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งอย่างนี้เวลาเลิกจะท,ทำวัดทำวาหรือก่อนขึ้นทำวัดทำวาบ่า,บายโมงเมื่อจำวัดแล้วไม่ใช่จะจำวัดทั้งวันอย่างนี้ก็ไม่ไหวอ่ามันก็แย่เล่นเป็นหมูนอนอย่างนั้นก็ไม่ไหวพืดพืพืดอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเทศอย่างนี้ก็เป็นการเตือน หรือเกิดการให้สติก็หนักไปบ้างเพราะนั้นก็ต้องขออาภายัยอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อเราเรากินข้าวหม้อเดียวกันสระ,ะเดียวกันแกงก็หม้อดเดียวกันมีสิ่งใดไม่ดีก็ต้องตังเกเตือนกันเพื่อให้เป็นประโยชน์กับหมู่คณะหรือบุคคลผู้นั้นจะได้ประโยชน์ขึ้นมาผู้เตือนนั้นเป็นผู้ที่หวังดีถึงร้อเปซ ไม่ใช่ว่าจะไปหยิบยกมาโทษเหม็นของคนอื่นอย่างเดียวเป็นอย่างนั้นความเตือนนั้นก็เตือนผวังให้ดีให้เกิดประโยชน์กับผู้นั้นเป็นอย่างนั้นเมื่อไม่ได้ประโยชน์ผู้เตือนเขาก็ต้องวางอุเบกขามันเป็นอย่างนั้นเมื่อไม่ได้อย่างนั้นแล้วก็าจะไปโกรธเกิ้วให้เขาก็ไม่ไม่ถูกหลักถูกการที่เป็นอย่างนั้นฝวาถึงใจจริงของบุคคลผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาต้องเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการทําใจก็ได้บรรยายมาเหลือชาเหลือเหลือเหลือที่จะฟังเป็นอย่างนั้นไม่รู้จะหยิบยกอะไรมาพูดเป็นอย่างนั้นพูดไปสีทีกรทีก็เข้ามาอยู่ในตัวเราไม่ได้ออกไปที่อื่นธรรมะอุตราธรรมะอุศลาธรรมะอย่างนี้กุศลก็ดีอกุศลก็ดีตัวของเราเป็นผู้กระทำไม่ใช่บาปอันนั้นจะเข้ามาหาเรา อย่างจะไปฆ่ากันรันฆ่ากันฆ่ากันบันกันฆ่ากันอย่างนี้เราก็ต้องไปสร้างขึ้นไอ้จะเข้ามาสร้างให้เราบางทีก็มาฆ่าเราก็มีอย่างนี้มันก็นั่นอีกเรื่องหนึง่งเราไม่ได้ฆ่าเขานี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจวมาปลุจกจลาคดีปลุจกจลาพอดีเราต้องไปทําขึ้นบุญกุศลที่จะเจริญเมตตาภาวนาเหมือนกันเราเนี่ต้องเป็นคนเอาใจใส่ ตั้งใจจริงๆแล้วก็กทำจริงๆนี่ทำไมคนอื่นเขาทำได้สงบแล้วเราทำไมทำไมันก็ไม่ได้สงบนี่ต้องมีมานะเรียกว่าอุสาหะมานะอุสาหะเพียรภาคเพียรพยายามตั้งจิตตั้งใจลงไปให้มันแน่วแน่ลงไปนี่เป็นอย่างนั้นเตือนอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีให้เข้าไปถึงหูถนัดถนัด อย่าอย่าให้เป็นหูหูจอบหูปงขีไปหมดแล้วก็มาใครใดเรื่องเลยมันเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นหูจอบหูปงขีแล้วมันก็ไม่รู้สึกไม่ได้ซึมซาบดินอยไหลเข้าไปน้ําจะเทเข้าไปเท่าไรก็ไม่ซึมซาบเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการปฏิบัติกนนีก็เหมือนกันเราเคยทํามาอย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่เจริญก้าวหน้ามีแต่ถอยหลัง เือมด้ยลงไปอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เราจะทําอย่างไรนีอ่อันนี้เราก็จะต้องแก้ไขทําอย่างไรครูมาอาจารย์ประเทศไหนองค์ไหลยอย่างนั้นอย่างนี้พิธีพิศแพงนี่อูบายอันใดที่จะเป็นไปเพื่อเกิดความสังเวชปลดใจกับใจของเราตัวนั้น ให้หยิบยกตัวนั้นมาว่ากล่าวลงไปในใจของเราอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาถึงเวลาไม่ได้กระทําทเดินไปไหนมาไหนทันนึกขึ้นมาได้ก็ต้องว่าสวดสังวัตยาในใจของเราอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาใจนั้นเมื่อถูกอันที่บ,ทบังคับถูกเข็มเข้าอย่างนั้นแล้วมันจะต้องสงบเหมือนอย่างเรานั่งภาวนานี่็เหมือนกันว่าบริกรรมอยู่ด้วยอยู่ตลอดเวลา ตามธรรมดาคนเราชอบสบายชอบวางใจเฉยๆไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งว่ากำหนดจะรู้ๆอยู่อย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้นึกไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่งอะไรแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ทำอย่างนั้นมาหลายๆวันหลายๆเดือนหลายๆปีแล้วทำอย่างนั้นมันเกิดประโยชน์ขึ้นหรือมันเสื่อมลง หรือมันเจริญขึ้นอย่างนี้เราต้องไข้ควรต้องพิจารณาตัวเราต้องไข้ควรตัวเราว่ามันดีขึ้นหรือมันมันเป็นอย่างไรหรือมันยังทรงอยู่เก่าเพราะฉะนั้นจึงว่าปัญญาเป็นสิ่งสำคัญก็ต้องขวดกองพิจริครณาไข้ควรติตัวเรานี่เป็นสิ่งสำคัญที่ทสุดเมื่อเตะไปอย่างนั้นแล้วใจมันก็จะมีความเข้ม มีความอาหาเราจะนั่งนอนกินอยู่อย่างนี้หรอภัยที่ไปไมยหัวอยู่ร้อนอย่างอะไรอยู่นี่คือความตายความเกิดความแก่ความเจ็บความตายจะต้องมาครอบงำเราเราไม่รู้วันไหนลมเข้าแล้วไม่ออกก็ตายลมออกแล้วไม่เข้ามันก็ตายมีอยู่เท่านั้นชีวิตของเรานี่เพราะฉะนั้นเมื่อมาพิจารณาเห็นภัยอย่างนี้แล้วก็ตั้งอกตั้งใจ ยางบางองท่านก็บอกให้บริการมากๆว่า้เร็วๆแล้วก็ลองดูสักเจ็ดวันแปดวันอย่างนี้มันคงเป็นผลหรือไม่เป็นผลก็เลิกไปอย่างนี้นกําหนดจะลู้เฉยๆอยู่อย่างนั้นไม่ได้เรื่องไดนลราก็เดี๋ยวก็สับประงกสับประเนอยนะแล้วก็เป็นอยู่อย่างนั้นก็ไม่รู้จักจะแก้ไขแล้วคนแท็ไม่รู้จะอาอะไรมาเทว่ามากเขาก็ว่าดา่าฮะมันก็เป็นอย่างนั้นนี่เราต้องการจะแก้ไข เดี๋ยวก็สับมนกขเข้าไปอีกแล้วนะก็มันไม่แก้ไขมันก็เอาอย่างแบบเก่าเหมือนเห็นเขาก็โดดนะ้ําลงไปตายคนเราก็เห็นเขา้าเราก็อยากตายก็โดดเข้าไปเองก็ตายคนก็มนจมไปแล้วมัว่ายน้ําไม่เป็นน้ากาลังเชี่ยวบ่มาเนี่ยมันเป็นอย่างไนเราก็ต้องดูตัวเราทาไมไมันจังช่างจังทังจะโง่งงเขาเต่าตุนอย่างนั้นไม่แก้ไขแล้วจะทาอย่างไรนะ ปล่อยให้ถิน่นนัมิทะเข้าครอบมันตัวถิน่นนมิท่าถือครอบมันใจแล้วความเจริญของการบาเพ็ญไม่เกิดขึ้นเพราะเข้าแก้ตัวนี้ไม่ตกมันไม่เจริญพอเข้าไปกี่ทีสี่ทีใจนั้นมันก็ชักอ่อนอกอ่อนใจไม่อยากนึกไม่อยากคิดกําหนดความรู้อยู่เฉยเฉยแล้วก็น้อยเข้าน้อยเข้าน้อยเข้าก็หมดไปหมดความรู้สึกมาไหน ทีนี้ไม่ทั้งตัวนั้นครอบเข้ามาทันทีอันนี้เป็นจุดสำคัญที่สุดของนักปฏิบัติถ้าไม่แค่ไขตรงนี้ตายทุกคนไปไม่รอดอไปไม่รอดเลยตายแน่ตายแน่ตา,แนตายนอนตายด้วยความดีแต่ว่าไม่ตายอย่างที่เสียทางโลกตายอยู่อย่างนี้ก็อย,อยังดีกว่าไปสร้างบาปทั้งกรรมทางโลกทางสงสารนี่แต่ว่า,า,าก็ขาดมรรคขาดผล นี่เป็นสิ่งสําคัญเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนั้นก็พยายามถอนขึ้นมาสิ่นิพพิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่งทานเรียกว่าปัญญาการคมคว,ว่าสิินิพพิจารณาให้รู้ความจริงปัญญาท่านทั้งหลายก็เข้าใจอยู่แล้วเป็นปัญญารอบรู้กองสงคัญเมื่อรู้รอบรู้ในกองสงคัญก็จําเป็นจะต้องวางสงคัญตัวนั้นไป่ใช่แบบทลาเหมือนแบบขวานอยู่มันหนักนี่ รู้ตำราก็ต้องรู้หัวใจด้วยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องพิจาร,รณาลงไปในหัวใจอันใดเป็นปัญญาอันใดเป็นอกุศลเราจะต้องแก้อกุศลทาลายอากุศลนั้นให้หมดไปตัวอย่างทีนี้นิทักตัวนี้กขจัดจัดเป็นอกุศลเหมือนกันแต่ว่าอย่างนี้มันบาดอยู่ข้างในบาดในตัวเราเองไม่ไปประทบกระทึงคนอื่นเป็นนั้นแก่ลงไปจนไม่มีทีนี้น่ทักจิตใจแล้วก็โปร่งจิตใจแล้วก็เป็นหนึ่งเป็น เป็นเอกเทศอยู่อย่างนั้นนั่นมาใช้เป็นเอกเทศอย่างนั้นก็กําหน,น,นดพิจารณาลงไปที่ร่างกายวันหนึ่งถขากินอะไรเข้าไปเนี่ยถ้าทานอะไรทานปลาทานกุ้งทานหมูลําพึงไปแล้วออกมาเป็นอะไรย่อยเข้าไปแล้วเป็นธาตุดินธาตุน้านําธาตุลมธาตุไฟเป็นเลือดเป็นดินเป็นน,าน้าเป็นไฟไปอย่างนั้นต่างๆนา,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 านาพัรนาไปอย่างนั้น เมื่อพัณน,นาอย่างนั้นไอ้ถิ่นนิมิตะความห่วงเหงาที่ความขี้เกียจขี้คานอย่างนั้นมันก็ต้องหายไปเพราะใจนั้นมันมันเกิดความล่าเริงบันเทิงกับไอ้สิ่งที่เข้าไปคลองพาปาีนิพพิจารณาอย่างนั้นทีนี้ถ้ามันเข้ามาอยู่ไม่ได้มันเป็นข้าศึกกัน้าเมื่อความขี้เกียจขี้ค้านกําหนดอยู่เฉยๆไม่คิดไม่นึกอย่างนี้ทีนี้แม่ท่ามันย้อนตามเข้า ส่วนการค้องกว้าเิ็นทีพิจารณาลงไปอย่างนั้นแล้วทีนี้มิท่าย่อมหายไปนี่เราต้องแก้ตรงนี้จุดสําคัญนะักปฏิบ,บัติถ้าไม่แก้ตรงนี้ตายไปไม่รอดภาวนาไม่เป็นว่าคงกลงอ่ะไม่เป็นเลยเป็นยังไงก็ฉาดประงกอย่าว่าเป็นแบบไหนอ่ะเป็นไม่ได้อ่ะเป็นยังไงแก้ทีนี้มิทาาไม่ตกก็จ,จะเป็นยังไงนะักภาวานาะอ่ะนี่ต้องฟังให้ดีๆนะฟังให้มันเข้าถึงหู หัราถึงถึงถึงหัวใจอย่างนั้นมันจะถึงถึงดีอย่างผมอาจารย์ท่านบอกหูวงเีหูกระทะนี่มันไม่ได้ลดลิ้มหูจต่ไม่ได้ลิ้มลดอะไรเลยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่ว่ากันอย่างนี้เพื่อต้องการแก้ไขตัวนี้เป็นจุดสําคัญของนักปฏิบัติยิ่งพระเรายิ่งสําคัญที่สุดนี่เป็นอย่างนั้น คนลงไปี่อย่าให้อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นมันสงบเราต้องค้อมลงไปอันใดที่เราต้องการจะคนเดินลงก็เดินเข้าไปแ่งจากาผากลงไปถึงปลายเตีนงแ้งจากปลายเตียงขึ้นมาถึงหน้าผาลงไปเบื้องซ้ายลงไปเบื้องขวาเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหลังอย่างนี้เราจะง่วงอย่างไรง่วงไม่ได้นักอนาปาก็จําเป็นจะต้องเอาแบบนี้ มันจะงวงมาอย่างไรอ่ะถ้าพระงบจะเกิดขึ้นดังอย่างไรไม่มีเลยหลวงตาลองมาหมดอลองมามัอนกันไม่ใช่ว่าจะมาสอนแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ตรงนี้ให้มันปกนี่พูดจำนี้เพื่อพคดรต้องขานให้พวกเราดีไม่ยะติให้เสียดีแล้วเ็จาะฉะไปว่าเสียไม่มีธรรมเนียมอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องแก้ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่านิ่งนอนใจอยู่ นอนใจอยู่ไม่ไดว้วันเวลามันจะหมดไปหมดไปหมดไป,หมดไปทุกวันทุกวันชีวิตเรานี่รู้ผุผุผับผับสิบห้าวันแล้วอีกสองเดือนครึ่งก็จะออกพรรษาหเพราะฉะนั้นการสร้างความดีจะต้องบากมันเล่งลงไปให้มันเต็มที่อย่างในพุทธการอย่างนี้ท่านตั้งสัจจะอธิษฐานในพรรษาต้องบำเพ็ญความภาคความเพียรเต็ม,ม,มที่บางองค์จนได้สําเร็จบางองค์เท้าแตก บางองค์ตาแตกหรือในสทิอย่างจักรุบาลอย่างนี้ตาแตกเป็นอย่างนั้นเราก็เหมือนกันต้องเมื่อจิตใจมันยังไม่ดีแล้วจําเป็นอย่างยิ่งจะต้องเข้มแข็งต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้สิ่งใดที่มันทับตัวเราก็ต้องแก้ตัวนั้นให้ออกไปนี่มันเป็นอย่างนั้นจึงเรียกว่าเราเป็นผู้ได้รับการศึกษาดีอันนี้เป็นอย่างนั้นนี่เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีอะไรก็ค้นลงไปในจิตในใจ ใจจะไปเพิดอเพอือนอะไรก็เอามาใข้ปวดเพิดเพืเพ่นรูปหรือรูปตรงไหนมันสวยตรงงามที่แก้มที่หูที่จมูกที่เล้นที่กายตรงไหนทุกส่วนทุกของร่างกายตรงไหนมันสวยมันงามซ้อมเข้าไปอย่างนี้อะไรมันสวยมันงามแล้วก็ทวนกลับมาใครเป็นคนว่าสวยว่างามมันเกิดจากที่ไหนนี่ลักษณะของปัญญาต้องค้นอย่างนี้พิจารณาอย่างนี้แต่บางท่านไม่เข้าใจก็หาว่า การค้นอย่างนี้เป็นลักษณะของการฟุ้งช่านน yeah. ี่พูดอย่างนั้นแสดงว่าผู้นั้นไม่เป็นเลยว่าแด่ดต่สักสทีลักษณะของปัญญาจําเป็นต้องคดคิดคิดค้นอย่างละเอียดระออกคิดเป็นที่คิดซักซัก,ซ,กซักไปไล่เลียงจนไม่มีอะไรใจผู้นั้นไปว่าอันใดเกิดที่ไหน กำหนดดูอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นสภาวะทำมันที่เป็นความบริสุทธิ์นะไม่มีเคยื่อนไปไหนอยู่เฉพาะที่อย่างนั้นลักษณะตัวค้นคว้าพิจารณานั้นเป็นเพียงเหตุเท่านั้นเพื่อจะนำมาเป็ความสุติธรรมของใจเท่านั้นเองเมื่อพิจารณาตกลงไปเต็มที่แล้วปล่อยวางหมดเรื่อง,อง,องการค้นคว้าเป็นน,นิพพิจารณาในนาม,มาทำตัวนั้น ขาดจากหัวใจใจที่เป็นสุติธรรมนั้นแยกออกมาเป็นที่ไม่มีสิ่งใดเจอือปนนี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการปฏิบัติต้องอาศัยการค้นคว้านี่เป็นหลักสาคัญเพราะขาดการคนานน้นคว้าแล้วเป็นไปไม่ได้มัวแต่ให้ใจสงบอยู่อย่างเดียวอย่างนั้นนั่นหนักไปในเรื่องสมาธิเพราะฉะนั้นต้องอาศัยการค้นคว้าผิดนิพิจณานี่เป็นหลักสาคัญที่สุดเพราะฉะนั้นใน ในในในอนัตตะรคณา,าสูตรท่านแสดงถึงรูปเวทนาสัญญาสัขงขารวิญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงใช่ตัวตนเราไหมไม่ใช่ตัวตนเราแล้วไม่ใช่ตัวตนเราควรควรเข้าไปยึดถือไหมไม่ควรยึดถือไล่เลี้ยงลงไปทุกชิ้นทุกอันจนระทั่งจบของปัญจฐันทั้งห้าแล้วก็ไปลงบาดให้คาถา,า,าว่าอย่างไร แสดงว่าเออเมตังยาธาภูตังสมบปัญญาญาทัตมังพึงรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญานะ่ะปัญจขันก็มีหน้าที่ตั้งอยู่อย่างนั้นพอปัญญาเข้าไปรู้ความจริงแนละ้วมันก็แยกตัวออกมาใจก็ถึงวิสุทธิธรรมใจก็เหลือเฉพาะใจดวงเดียวขันก็สักแต่ว่าขัน นี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อพิจรารณาให้จริงแล้วย่อมประจักษ์กับตัวเราไม่หนีไปที่อื่นขอแต่ให้จริงลงไปเท่านั้นไม่ต้องไปค้นในตำหนักตำราที่ไหนค้นในตัวของเราเนี่ยให้แจ้งชัดนะบริสุทธิ์อยู่ที่ใจตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าใจมันได้เห็นจริงแล้วได้เปิดตำรา,าข้าโกงเป๊ะไม่มีผิดเลยเนี่ยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แสดงทา พอเป็นคติได้น้อมนําไปทีนี้พิจารณาสิ่งใดที่เราบกพร่องสิ่งใดที่ไม่ดีก็ต้องแก้ไขในเรื่องการภาวนาของเราให้มันเจริญรุ่งเรืองผ่องใสขึ้นมาในจิตในใจของเราต่อนั้นไปก็จะได้บังเกิดความสุขความเจริญพอกงานในศาสนาธรรมธรรมทางสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังได้แสดงมาผู้สมควรคือกาศเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศและทนี้